สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติผลเวลาตี 3ตี 4เนาะสำหรับดาวโจนส์ของเฮานะจ้าแนวทางของวันที่เดี๋ยวเธอจะลืมคิดวันที่เท่าใดล่ะเนี่ย18 19เนาะแนวทางค่ำคืนคนที่19จะเดือน8สิงหา2568จ้า พอผลออกตี 3ตี 4ก็ต้องเป็นวันที่19เนาะ ก่อนสิไปรับชมดาวโจนส์ของที่19จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า ผลของที่16จ้า เดือน8ที่ผ่านมา สำหรับดาวโจนส์ของเฮามือสุดท้ายวันที่16เนาะแนวทางเลขเด่นนี่ให้เด่น0กับ9สำหรับผลเข้ามาจาก612ล่าง86สำหรับแนวทางของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะ โอ้โหบ่ได้นี่จากซองเลยเนาะสำหรับดาวโจนส์อาทิตย์ที่แล้วเนาะ มีแต่ซองอย่างเดียวเลยสำหรับอาทิตย์ที่แล้วนี่ซองเดินดีเนาะมาทางอาทิตย์เลยโอ้โหอ่ะสำหรับมื้อนี้ถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจาก2ขัก2แน่ บ่ได้หนีจาก2เลย ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้ะอย่าลืมกดติดตามและกะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางของแอดจอยรับชมได้ผ่านทาง YouTube ได้สองทางเดียวจะบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้า บ่อยากพลาดกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเนาะ สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจ้าโอ้ ตัวหนังสือไหม เขียนไว้หลายกัดเป็นไปทั่ว สำหรับเลขเด่นมื้อนี้ตายแล้วได้เด่นโตเก่าตัวละนี่พี่น้องอาทิตย์ที่แล้ว2มาทางอาทิตย์เลยสำหรับมื้อนี้ยังติด2มาอยู่ ตามสูตรเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งก่อน ตามสูตรเนาะให้เด่น3กับ2วิ่งลูดจ้ะ3 3 2 2คือเบิร์ดเลขเด่นสำหรับแนวทางของไอ้จอยมื้อนี้คือ2ยังโซนอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็คือ มาแบบ เบิดซุมื้อเลยเนาะสำหรับเด่น2ของเฮาเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะตามสูตร จับคู่จ้า3 4 5 3 7 3 8 30สำหรับ2วันก่อนมา12เนาะ แต่ตัวประกบคู่12บ่มี23 24 25 29 27สำหรับดาวโจนส์ของมือนี่ก็ยังมีเด่น2ก็ยังชนกันอยู่2สูตร3สูตรบ่ฮู้ว่าสิมาตามสูตรหรือบ่เปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะ เด่น2กับ3สายวิ่งสายรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าสำหรับตัวเน้นจ้าเด่น3รูด3มื้อนี้ขอเน้นไป38 35แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อหยิบ ปากกามาผิดจ้ะ2เน้น23กับ25เบอร์เล็กเด่น33 22มื้อนี้30 20 2ก็ขอเน้นไป33ละกัน2นี่ มาเด่นเกินไปโพด หลายงวดติดละ สำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจ้าขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆขอให้มาเต็มๆบนล่างละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ามีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า